แต่หนู ยังไม่หนูเกิดมาแล้วหนูยังไม่เกิดเนี่ยแหละหนูไม่เห็นหน้าตาชวดเลย ชวดคือ ยายหนูอะ
ทวด ชวดหรือทวด
ทวดหรือชวดวะ
ชวด
เออแต่คนที่นี่เรียกว่าชวดนะเพราะจะเห็นในหลุมไม่นั่นน่ะ
เป็นยาย
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบเป็นหลุมศพอ่ะจะเขียนคำว่าชวดนะใช่ป่ะชวดนี่คือใครนะ เป็นยาย ที่แต่คนกรุงเรียกว่าชวดนะ
หาไปเดี๋ยวจะถ่ายให้
เออนี่เรียกว่าชวดชวดอินอะไรไม่รู้อ่ะในสมัยก่อนอ่ะ
อ๋อสุดยอด อืม
เขียนว่านมา มันว่าจะมีทองที่อยากไป
นั่นไงไอ้วัวมากินน้ำแล้ว ไอ้วัว วัววัววัว ไอ้วัว ใช่ไอ้วัวไหมนะ ตลาด
อยู่บ้านหนูไม่ค่อยได้ระบายสี
เหรอ
พวกนี้หรอกเพราะว่า บางหนูใช้สีน้ำขวดเล็กไงเพราะว่าใช้ขวดใหญ่มันก็ บางครั้งเดี๋ยวมันก็หกบ้างเดี๋ยวก็อะไรบ้างมันก็ต้องซื้อใหืม่
อ ม
ก็เลยได้ใช้ขวดเล็กเลยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องหก
อืม
เพราะปกติตอนหนูอยู่อนุบาลที่เรียน
อืม
กับศิลปะกับครูเขาอะครูเขาจะให้หนูใช้ไอ้เนี่ย สีไม้อะสีน้ำอะใช้ขวดใหญ่อะพอขวดใหญ่แล้วปุ๊บ เขาจะแบ่งกลุ่มละ5 คน ใช้สีแดง2 ขวดพอใช้ไปใช้มาเพื่อนทำสีน้ำขวดใหญ่หก ก็เลยก็ทั้งโรงเรียนที่ เรียนศิลปะ ที่มีขวด สีน้ำอะ ขวดใหญ่อะเขาก็เปลี่ยนจากเป็นขวดเล็กเลย
เหรอ
เพราะว่าใช้ขวดใหญ่มันก็ชอบหก
อ๋อ อ๋อ
แล้วหกคูด่าไหม
เออ
ครูว่าไหมตอนหกตอนเพื่อนทำหกอ่ะครูว่าไหม
ก็ว่า หนูก็มองแล้วก็ไม่สนใจเลย คนนึงอ่ะเขา ชอบแกล้งหนูมากเลยแล้วหนูก็เลยรำคาญก็เลยฟ้องครูแม่งเลยโดน
อ้าว
พาไปเดิน
ครูตีตั้งเป็นร้อยๆรอบอ่ะ
เออ เออ
เวลาแกล้งใครครูเขาก็หนูก็จะไปฟ้องครูเอง ขนาดอยากไปแกล้งพี่เขาพี่เขายังผลักคืนเลย ครูบอกว่าใครทำอ่ะ ก็ทำกลับไปเลย
เออ
เพราะว่า ครูไม่อยากตีแล้วตีแล้วก็เจ็บมือไม้ก็หัก
อืม
ครูก็เลยให้ เขาเหมือนพอเขาผลักพี่เขาก็ผลักคืน แต่พี่เขาแรงเยอะมากเลย ก็เลยผลักเป็นล้มเลย เป็นเลือดและเป็นแผล
เออ เออ
หนูก็จะไปทำหนูก็จะพาไปทำแผลหรอกแต่หนูจะพาไปทำแผลแหละ แต่ว่าหนูไม่อยากไปแล้วไง
วันนี้เรามาพบกับเรื่องเล่าของเด็ก
เออเราเก่งเก่ง
ป .2 ป.3 ป.2 หรือป.3 ไม่รู้ โอ้ เออทาไป
แต่ว่ามีเพื่อนโรคจิตคนหนึ่งชอบร้องเพลงใกล้ๆหูหนูมาก
อ้าว เออ
หนูก็รำคาญ